สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ไปกลางคืนพี่น้องเอ้ย เจ๊สายแชทมาว่ามาหาด่วนพี่น้อง อยู่เถียง เกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ผู้เดียว เฮาสิมาอยู่เป็นหมู่เพิ่นพี่น้อง คือเห็นโคม
เดี๋ยวเนี่ย เก็บมาได้
สงสัย
โอ้
เอ้ย เขาลักตายเฮ้ย เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้อง ประตูนี่คันสิแปลงใหม่ละแปลงเด้อ จ่งไว้ จ่งไว้ตายบ่หอมน้อยๆ นี่เฮ้อ เมื่อกูจะพาไปพันมันเบิ่ง อีดาวไปเอาผ้ามา กูจะไปพันมันหมุนเบิดเบิ่ง ชมน้ำหนาผัวไล่หนีแต่เฮือน มานั่งผู้เดียว โอ้ย โอ้ย โทรให้หมู่มาอยู่นำ ทั้งฮ้องทั้งไห้ ผัวไล่หนี โอ้ย
พระเอก
โอ้ย สมเด้ บาดนี้เก่งแล้ว เขาไล่หนีแต่เฮือน โอ้ย ไผสิให้อยู่เด้ หน้าก็คือหน้าผีตีนี่ โห โห ศพก็คือหน้าไก่นี่ โห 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 พูด <laughs> ระเบื่อ
ใส่หยังน่ะ
ฮะ
ใส่หยังน่ะ
เอาหัดหุ่นเนาะ คนมันสวย หุ่นเซ็กซี่
หันข้างดูบาดนี้กูสิเบิ่งพุง กูหลังมากับบักแจงแท้มันมีผู้มา แจงนางอีกี่
มากระดาวเดือด แจงอีกี่
กินข้าวแลงกับหยัง
อัน
ปูสาดนะ
กินกับแขวและกินแล้วแล้วก็มาอีกแล้วนี่
กินกับแขวยำแล้วก็
เออ กินข้าวแล้ว กินกับแขวยำแล้วก็อื่น
กินกับแขวยำแล้วก็อื่น
อื่นแล้วก็มาอีกแล้วนี่
เขาแซวแซวสี่ห้าคนข้าก็ไป
ไผ
ดีแท็ก บักไข่ อีปี พออีเขียว
เขามายังอันนั้น
ยามเบ็ด
เออ พอดีแท็กก็มายามเบ็ด
พอแท็กยามอยู่แถวนี่แหละ หาจักอยู่แถวใดเดี๋ยวนี้แนมหาไผบ่เห็นเลย
ตัวไปลงไปยามลาวป่ะจ๊ะ
อันลงคลิปยังวะ
พังมื้ออื่น <coughs> เดี๋ยวสิว่าสุดตัวพังเด้อ
ตกลงมีเรื่องบ่จังลงมา
อ่ะ ตัวนั้นแหละมีเรื่อง ตัวให้เต็งลงมายังสนะ เต็งก็มีเรื่องกับโตกัน แล้วโตก็มีเรื่องกับเต็ง
เต็งนะ เต็งบ่ได้มีเรื่อง เต็งอยู่ผู้เดียวเต็งย้านเลย
ตัวย้านยังเฮ้ย เจ้าบ่สิ อ้าว ต้นพร้าว ต้นพร้าวคือมีอันต้นเดียว บัดคือมีสาม บัดคือมีสามต้น ปัจจุบัน
ก็คือย่านอยู่ ก็บ่ได้ย้านอัน ย้านสองอย่างแหละ ย้านผีกับย้านคน
แน่บ่บัด อ้าว ต้นพร้าว
มันมืด มืดได้พี่น้อง นี่มันแจ้งแต่ในโซลาร์เซลล์นะ เฮาอยากเอามาติดอีกอยู่ แต่ว่า ยากตัวเดียว
บ่มีเงิน
เลยนั่งเปิดโทรศัพท์ดังๆผู้เดียวเปดๆถ้ามันหุ่งแบบนี้ก็สิไคเนาะทางนี้เนาะ
<coughs> เออทางหน้านี่
อืม
อัน <coughs> พังย่อยพัง มื้ออื่นนะตอนเช้าน่ะเธอสิไปนำฉันอยู่บ่
อยู่น้องอี
ไปเอาเท่า
น้องไผ่
และน้องเก่าครับผม แซ่บอยู่บ่มาละมื้อน่ะ
ก็พอกินแต่มันเป็นอย่างขาวๆเนาะ
แม่นมันอยากเป็นขาวมัน
เออมันบ่เขียวอยู่คือเท่าในกูด
เออเท่าในกุดน่ะมันสิ
มันเป็น มันเป็นขาวๆอกลวกเฮาลาบนะ อืม อิหยังมันอยาก
ลาบแต่ตอนเที่ยงกินข้าวเช้าแล้วไปเอา
ไปเอาโลดแหล้วกับอีดาวไปฉันก็บ่ได้ลงของเก่า
เอาก็ไปลงคือเดียว
อืมมันลง
อีดาวก็บ่ได้ลง
นี่ก็มึงลง
เพราะฉะนั้นฉันจะลงผู้เดียวฉันก็ย้านปิงคือกันแต่ว่า
โอ้ฉันบ่ลงฉันบ่ลงสาธุเจ้าเจ้า ยังหึงเลยลงบ่ได้บ่ได้บ่ได้เซาๆๆบ่ได้สิแตก
บ่มีอยากลงค่ะอยากสแต็กพี่น้อง
บ่อยากสิแตกบ่สิแตกแต่ว่าบ่อยากลงโอ้เซาๆๆๆ
ดูนะอยากสิแตกค่ะบ่เอาลง
<chuckles> เฮ้ยย้านกว่าอิหยังทั้งโลกพี่น้องเอ้ยปิงนี่ ย้านแท้
ก็ได้ว่าชวนอีชายไป
ไปก็ไปหั้นแหล้วก็แนวยังบ่ลงก็ยังว่า
ดูสู่
อืม
พี่น้อง ตอนกินข้าวเช้าแล้วจังไปเอาเท่านะ
น่าเออสิมันดักเองมันได้ละ
กินข้าวเช้าแล้วจังไปเอาเท่านะ
<coughs> เป็นจั่งใดไปกวด ผลกวด เป็นโรคอะไร
ผลกวดออกมา
แห้งหนักก็เก่า
<coughs>
บ่เป็นหยังแหน่
ผลตรวจออกมาน้ำท่วมมาไขลังก็คือไตแล้ว
แล้วเฮ็ดได้บัดนี้ดูดออก
สิไปดูทางไหนสิไปเฮ็ดได้บ่จักว่าแนวสิเฮ็ดแล้วก็อยู่นี่
หมอนี่นะมันได้ซะ
หมอแนะนำให้ติดตามอาการไปเรื่อยๆข้างซ้ายน่ะมันท่วมบ่แล้วเหลือแต่ข้างขวาข้างขวาน่ะกำลังเริ่มเป็นจุดเป็นจุดขึ้นสิท่วมคือกันนั่นแหล้ว
หัว
มันกำลังเริ่มแต่ว่าข้างซ้ายน่ะแห้งแล้วข้างขวานั่นกำลัง
หัวมันท่วมบ่บ่สิบ่ หนักซะบ่ซะ
บ่จักคือกันยังว่าน่ะบัดนี้พัดเราผัดเจ็บแอวแต่เก่าเราเจ็บแอวเจ็บหยังน่ะมันได้หลายปีแล้วมันเริ่มเป็นแต่เหิงแล้ว
นี่แหละอันนี้แหละมันก็เกี่ยวกันนี่แอวกับบักไหหลังมันก็ติดกัน
เออ เออ เออถ้าบ้านเอิ้นก็ไตหั้นแหละเนาะ
เออ โอ้
พังไปเรื่อยๆหั้นแหละ
แล้วว่าอันลำไส้อุดตันน่ะบ่มีบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นลำไส้อุดตันน่ะ
มีโรคเดียวนี่บ่
เออไตวายเฉียบพลันแหละจังลงโอเลสน่ะ
โอ้อาจารย์ว่าเพิ่นลงหั้นใดเล่าว่าเพิ่นไปออกเงียงผู้เดียวน่ะ
เออหัวใจ เออ เออ ไตวายแล้วนั่นน่ะเจ้าจะได้ใส่ออกซิออกซันน่ะ
โอ้ ตาเราบ่มีซะบ่เหยียบร้อยแท้น่ะ
เสียงหมาก็เห่าออกไป
อืม
มักถั่ว
พ่อบอกแท้ก็สิกูเว้ากับไผ <laughs> บ่ได้ไผเด้อ
บอกกับผู้บ่าว
สิออกมานอนนากับเถียงนาโอ้
เมื่อได้สิเริ่มออกมานอน
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวโอ้ยไม่ทาเว้ยเพื่อแห้ง
ฮะ
เพื่อแห้งยังเกี่ยวข้าวฮะ
อิหยังมันวะ
อิหยังก็ อิหยังก็ดาว
เพื่อแห้งยังได้เกี่ยวฮะ ยังโดนยังได้เกี่ยวนะ
ยังโดน ถืออยู่พะลมถืออยู่นี่
ไปปะมัน
กินข้าวแลงแล้วแล้วก็ออกมากินข้าวแลงกับจี่กะปูกับแกงปลากระป๋อง ก็ออกมา
อะไรวะ อืม มืดแต่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มากับน้องดาวมาอยู่เป็นหมู่ไม่ใช่เปนี่ยังอยู่บ่
เด้เปบ่คือบ่นอน
เงือบอึดบ่นั่งบ่ละเปน่ะสองอัน
เปก็มีลูก
สองอันสามอันไปขี่รถอยู่บ้านนี่โอ้ยจะไปมา
เขาบ่เคยมีรถ
อืม
อ้าวอีกแล้ว โอ้ย
อิหยังในกระตาโหลดนะมากินแหน่
มาโถ
โอ้
คิดว่า
ฮะเอาไว้สลับเท่าลูก
มักทวนพ่อเฒ่านะให้
นี่คืออะไรมักถั่ว
มาโศกกับแก่ มันคือบัวมันคือจางแท้
อืม เป็นอะไรเฮ้ยพญายพายเฮ้ย
หืม
เป็นอะไร
ไม่รู้เฮ้ย
กำลัง กำลังฮิต
เรามาขอเงินเด้มาขอเงินน่ะนำพ่อเฒ่าบอยแต่พ่อเฒ่าบอยบ่อยู่
ถ้าแม่นั้นอันนั้นเธอนั้นสิมาขอเธอแต่เวลาลงมาพี่
อืม เออคันแม่นว่าเราอัน เราบ่หายเฮานะเราก็สิลงมานำเฮาหั้นแหล้ว ธรรมดาเราเป็นคนหายเฮาได้หายเฮาแต่เราก็บ่เว้านำเฮาเอง เฮาก็ว่าเนาะเฮาก็เซยอยู่แล้วเฮาก็สิอิหยังซั้นนะเฮาก็บ่ได้หายเรา
อืม
เห็นลูกเห็นหลานเราก็ต้องถามล่ะเนาะ
เข้ามาแต่บ่ได้ว่า
อันนี้เราบ่ได้ถามฮะ อันนี้เราก็บ่ได้ถามเฮาเด้หากเฮาน่ะสิบ่ได้หายเราว่าเช้าบ่ถ่ายคลิปบ่เช้าบัดพร้อมจั่งสิไปถ่ายพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าเจ้า
ก็ว่าจั่งซี้ เราก็บ่ถามเฮาเมียเราก็บ่ถามเฮาก็บ่ถามเนาะ
เห็นกับบ่ถามอีก
<laughs> เราสิถาม
ใกล้กันอยู่ปะสะ
ก็ใกล้หั้นแหละ
อ๋อ
ใกล้เราก็บ่ถามเฮ้ยเอาว่าเป็นแปลนว่าตรงๆซะพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะบ่ได้หายแล้วก็บ่ได้หยุดถ่ายบ่ฮอดยามถ่ายเฮาสิไปถ่ายเองใกล้เราก็บ่ถามใกล้เมื่อหน้ารถจะสิเหยียบหัวนี่เมียเราก็อวยเขาหน้าโรงเรียนพู้นเขาผัวแล้วนะ
คะแนนมันก็บ่ไปถ่ายแล้วโดย
ว้ายสิไปใกล้เราเฮ็ดหยัง <laughs>
<laughs>
ว่าสิเชื่อพี่น้องเอ้ยครับผู้ใดอยากสวยเรือเราก็สวยโลดเฮาสิไปชอเฮาก็สิไปถ่ายให้เบิ่งคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง <laughs> เฮาก็ไปถ่ายแล้วคือเก่าหั้นแหล้วบ่ได้เกลียดบ่ได้คมแล้วดอกพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้ตาไปเครียดอะไรหยังบาเวน
ผู้เฒ่าอารมณ์
ผู้เฒ่าอารมณ์เราเป็นจังซั่น ถือสาว่าโทษหัก
อารมณ์ แปรปรวน
หักบ่ได้ให้ถามว่าคือบ่ไปถ่ายบ่ทันไปถ่ายพี่น้องบ่ทันฮอดยามไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮอดยามไปจังสิไป
ได้บ่
<laughs> ฮอดยามไปเฮาไปเองพี่น้องเอ้ยคันตอนนี้ขอหยุดพักเสียก่อน ขอพักซะก่อน
ได้หลาย
โอ้ป้านี่ออมมันก็กินเด้อจ้ะ
จ้ะ
สามตัวบ่พอหันออก
โอ้จะเบิ่งอยู่สามตัว
เบิ่งดูหาเท้า
สบายดีพี่น้อง
อุ้ยนักถึกเฮ้ย
ไปยัง
ห้วย ไปเท้าโทษว่าเจ้าลายนี้ตะเฮือนหายวื้อๆอยู่ก็เลยลงมาอยู่เป็นหมู่
เออของฝาก
อีหยังนะโอ้ยได้จิรอ้มาฝากเมียเป็นหักจังเป็นแพงกันออนซอน
โอ เห็นอยู่บ่
เออพอดีอ่อมได้เท้า
อืม
โห อ่อมได้ถ้าอ่อมจะพักค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยว่ะ
อืมลงเลยบ่
ลงมาลินเนี่ย
ลงมาอยู่เป็นหมู่เพิ่น
อืม ตัวใหญ่ตัวเดียวเนาะ
พอดีอ่อมนะเจ๊อยากว่าได้ก็ว่าเถอะ
อืมๆๆบักใหญ่หนึ่งอืม ตะปูน่ะฉันมักสุดใจให้จำออง
ไปอย่างมันไป
เธอหาใด
อืม
ตายเธอบ่ได้จังหมากกะปูเธอคือบ่บอกตอนเขาไปจูบน้องไปบุ้มแล้วเจ้าใจยืนเยอะเขาบ่เอา
จนหนาว
โอ้ยมาก อ้าวก็จำนี่นะจำอองกระปูสองตัวนี่นะแล้วก็เอามาถ่ายลงคลิป จำอองกระปู
อืม เลี้ยงแบบนี้มันก็บ่ตายจักเทื่อแล
แซ่บ มากเอาเกลือโรยนิด้ๆเอาเกลือโรยนิดๆแซ่บ
ว
เรียกร้องผู้บ่าวไปได้สิไปพ่อ
อีหยังอีดาว
จากมันว่านะผู้บ่าวมันมันสิเอาผัวอยู่
เลิกอีกแล้วสิเอาผัวสองอีกบ่ บ่ไอ้ดาว
บุเล็บ
สิเอาคนที่สองบ่เลือกผู้เก่านี่นะ
เอาว่าจิบก้นไม่เท่าไว้ยังยา
อ่า
ป้าทำไมจะเอาผัว10คนว่ะกูย้านมึงเถอะดาวบัดนี้ตายแหละ
มันมีคนเอาแล้ว
<laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแห่งยาวสบายดีเด้อพี่น้อง